มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจไม่ต่างกันนะคะเรื่องของอุตสาหกรรมรถยนต์ในบ้านเราให้คุณผู้ชมทายเล่นๆนะคะว่าเอ๊ะรถยนต์ยี่ห้อไหนที่ขายดีที่สุดในเมืองไทยคำตอบก็คือโตโยต้านั่นเองค่ะขายดีทั้งในภาพรวมอุตสาหกรรมนะคะรวมถึงรถกระบะหนึ่งตันและรถในเชิงพาณิชย์ค่ะ นายเควิจิ ทานาดะนะคะซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์สคอร์ปอเรชั่นและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์สประเทศไทยจำกัดค่ะบอกว่าถ้าดูครึ่งปีแรกของปีนี้นะคะภาพรวมอุตสาหกรรมรถยนต์ของไทยเนี่ยอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเจ็ดพัน คันลดลงมา ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าโตโยต้าเองนะคะยอดขายยังเป็นอันดับหนึ่งแม้ว่าจะยอดขายลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากภาวะเศรษฐกิจของไทยที่ยังชะลอตัวและเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนสังเกตได้จากกราฟที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะโตโยต้ามีแบรนด์เป็นแบรนด์ที่มียอดขายอันดับหนึ่งนะคะส่วนแบ่งการตลาดเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวกว่า หนึ่งแสนเก้าพัน คัน อันดับสองก็คือ Isuzu นะคะแล้วก็รถที่ขายได้ดีนะคะก็คือรถกระบะขนาดหนึ่งตันนะคะหรือรถปิกอัพนะคะอันดับสามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ Honda นะคะสัดส่วนการตลาดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะและแม้ว่าในช่วงครึ่งปีหลังภาครัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าเศรษฐกิจในประเทศก็ยังชะลอตัวต่อเนื่องนะคะรวมถึงกำลังซื้อที่จำกัดความไม่แน่นอนจากเศรษฐกิจโลกก็มีนะคะทำให้ต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวและคาดกันว่าตลาดรถยนต์ในประเทศปีนี้นะคะจะมียอดขายรวมทั้งปีนะคะ เจ็ดแสนสี่หมื่น คันลดลงประมาณ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเรื่องของปริมาณการขายรวมของโตโยต้าปีนี้น่าจะทำได้ สองแสนสี่หมื่น คันหรือว่าส่วนแบ่งการตลาด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งนี่ก็คือยอดขายโตโยต้าในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมานะคะซึ่งโตโยต้าก็ยังยืนยันค่ะว่าจะใช้ประเทศไทยเนี่ยแหละเป็นศูนย์กลางการผลิตที่สำคัญและเป็นการนำในการขับเคลื่อนตลาดในภูมิภาคนี้และจากผลงานของบริษัทสยามโตโยต้าแมนูแฟคเจอริ่งจำกัดหรือว่า เอส ที เอ็ม ซึ่งเป็นฐานการผลิตเครื่องยนต์หลักของโตโยต้าในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็สามารถผลิตเครื่องยนต์ได้ครบ สิบ ล้านเครื่องในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นโรงงานแห่งที่สองนะคะจากโรงงานสหรัฐที่สามารถเห็นถึงศักยภาพในการผลิตของไทยอย่างชัดเจนดังนั้นก็จะเดินหน้าขยายการลงทุนและขยายฐานการผลิตในอาเซียนโดยเฉพาะ ซี แอล เอ็ม วี นะคะกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามเพื่อรองรับความต้องการของผู้บริโภคชาวเอเชียที่เพิ่มขึ้นในอนาคตอีกด้วยค่ะ